ขอแพ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็นสับเพนา่าซ้ สัตตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสัทภพัศเพเทวดาพวกผู้ข้าขอวิงวอนรุกคาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพบุคคลามานุสามารวมกันพิจัยโทษมหันอาภัยกันมีเมตตาผุ่มมาเทวดาทุกพื้นที่พาสุธาสัพเพ สัตว์ทั้งหลายผู้ผู้เควนขอให้เป็นผู้มีใช้สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ยามีภัยมาราวินสัพเพรหรือปีศาจผีผัวขาดอาหารกิน พวกนี้นำตารินบ่มีกินทรมานหรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสารพอแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดว่า โชคดีพระมาลไยลพ่อแม่ให้ทำบุญไปทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจทำบุญต้องเร็วไว้ถ้าช่าไปเสียใจเอ้ย ทำบุญต้องเร็วไวถ้าช่าไปเสียใจเออ